พลังเพ็ญคำด้วง ช่วงเข้าพรรษานี้ลูกตั้งใจจะอ่านหนังสือปัญญาแปดทั้งสองเล่ม ที่พ่อครูได้เขียน อ่านจบแล้วก็อ่านทวนใหม่ ตามความเข้าใจนำมาสู่การปฏิบัติในชีวิตประจำวันที่ดำเนินอยู่ เท่าที่จะทำได้ โดยเฉพาะเรื่องสุขทุกข์ สรุปเรื่องยอดสุดของศาสนาพุทธสุขทุกข์นี่นะถ้าคุณเข้าใจเรื่องสุขทุกข์ เป็นเวทนาเป็นความรู้สึก อาการของมันอาการลิงคะนิมิต แตกต่างกันลิงคะคือความแตกต่างกัน คุณจับอาการจับนิมิตของมันได้นิมิตเป็น static อาการเป็น dynamic อาการสภาวะสอง คุณจับความแตกต่างกันได้ทั้งสภาวะ นิ่งกับสภาวะเคลื่อนไหว ละเอียดเท่าไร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 ก็ ก็สามารถเข้าใจได้รู้ได้จริงๆและคุณก็เห็นว่า มันลงตัวและเป็นหนึ่งหรือเป็นศูนย์ศูนย์ก็คือไม่มีไปเลย หนึ่งก็คือไม่ปรุงแต่งละ หนึ่งก็ไม่ปรุงแต่งละแม้คุณจะไปยืนอยู่ฐานสุข ไปยืนอยู่ฐานสุขหนึ่ง มันก็ไม่เป็นทุกข์เป็นร้อนอะไรมากมายมันก็สุขหนึ่งเดียว แต่มันก็ไม่หมดเชื้อ มันไม่หมดเชื้อเพราะฉะนั้นจับคู่หนึ่งกับศูนย์เข้าก็จะเห็นความแตกต่างหรือลิงคะของมัน ซึ่งมันละเอียดมากแล้วศูนย์กับหนึ่ง ละเอียดมากแล้ว มันจะจบแล้วคู่สุดท้ายแล้ว คุณเห็นความละเอียดแล้วคุณก็ทำเป็นศูนย์ได้เห็นความต่างคุณเกิดเห็นความต่างของหนึ่งและศูนย์ได้เมื่อใด และคุณก็ไปอยู่ที่ศูนย์ จบ ใช้พยัญชนะอธิบายได้เท่านี้